ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วยังไม่ได้แดกน้ำนะก็สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมฮิกเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟเวอร์RP Project New Era นะครับเซิร์ฟคือเป็นเซิร์ฟแนวซีเรียส RP เลยนะแบบว่าคือมึงเข้ามาเล่นเรื้อนไม่ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะแบบว่าใช้แบบเด็กเส้นไงสิทธิ์เด็กเส้นนะครับไม่ใช่นะครับคือผมจะมาถ่ายคลิปนะครับทำตัวเรื้อนๆนะครับเนี่ยครับเป็นแบบว่าตาลีบันในหน่วยงานตำรวจนะครับคือตัวนี้ผมต้องบอกก่อนผมเป็นตัวแบบว่ามียศ Chief of Police นะครับยศผบนั่นแหละนะไอ้ควายก็เป็นยศผบนะทุกคนแต่ว่าคือผมจะมาทำตัวเรื้อนนะครับเป็นแบบว่าผบ off duty ไว้หนวดโจรนะ คือมันจะเหี้ยๆเลยนะครับก็อย่าไปซีนะครับผมดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงครับโอเคเดี๋ยวเราหาตำรวจเกณฑ์ก่อนนะสักคนหนึ่งนะโอเคเตรียมตัวครับผมเดี๋ยวข้างในนะ เดินซดน้ำเข้าไปเลยไอ้เหี้ยกูอะกองโจรไอ้เหี้ย
ใครมันเอาลุงหัวโล้นเข้ามาวะน่ะ
อ้ำอ้ำอ้ำ
โอเค dismiss ได้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
อะไรยกคาร์ดแล้วเหรอครับ
อะไรครับเนี่ย
ผบยกคาร์ดแล้วเหรอครับไม่สอนต่อครับ
ฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อยครับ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 เขาเลือนครับเขาเลือนครับเขาเลือน
เอางี้ดีกว่าครับ
ด้วยกันน่ะ
ตำรวจไอ้เนี่ยใครคิดว่าแบบว่าหนึ่งหนึ่งกับผมได้มาตรงนี้ดีกว่าครับเนี่ยตรงเนี้ย ขอสักตัวหนึ่งอะครับตำรวจนะครับเนี่ย
เฮีย staff staff กูอย่างเลือนเลย
ตายห่าไปซะมึงเนี่ย
สักตำรวจคือตำรวจมันไม่กล้า
ทำงาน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 
ปล่อย
กับผมสักตัวนะครับผมตำรวจนะก็
เฮ้ยคุณมานั่งกับผมป่ะครับเบิร์ด
อะไรคุณอ๋อคุณจะไปพาโทเหรอ
แฮมเขาเรียกแฮมเบิร์ดไม่ได้หำเบิร์ดอะไรล่ะ
คุณไปพาโทเหรอมาดิมาดิกูไม่มีคน
ผมทุกคนผมขอพูดหน่อยถ้าบอกว่านี่คือเคยเป็น Chief of Police มีใครเชื่อไหม
ไม่
เชื่อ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 เลยผมเชื่อหมดแหละ
ทุกอย่าง
กินน้ำกินน้ำก่อนทุกคน
มันคือเรื่องจริงนะครับ
<laughs> ไอ้พวกเฮี้ยนี่นะครับอย่าไปคุยกับมันนะครับมันแม่งเลื้อนเลยนะครับไอ้เฮี้ยคนแบบว่าคนคุ้นเคยหมดเลยนะครับ
คนเก่า
คือมันดูชื่อได้นะครับแต่ว่าเวลาเราเรียกชื่อกันเราก็จะแบบว่าแบบยังไงต้องรู้จักกันอ่ะคือมึงไปเรียกเขาซีซัวไม่ได้นะโอเคไปผมไปกับคุณครับคือวันนี้เราไปย่านไหนไปย่านเซาได้ไหมที่เขาบอกว่าของมันแรงอ่ะตรงนั้นอ่ะเอาแบบว่าแบบคือผมอยากโดนส้นตีนในคลิปเนี้ยได้ไหม
อะไรคุณจะได้
<laughs>
เฮ้ย
รอไปกับผมเหรอ
ใช่ใช่
อุ้ย คนกลับมาเหรอ
<laughs> ผมกลับมาเนี่ยเห็นไหมตำรวจคึกคักเลยผมพวกคุณนี่แล้วผมมาถูกทางแล้ว
ทำไมถึงไม่กลับมาเร็วกว่านี้
<laughs> กลับมาเร็วกว่านี้ก็เละดิโอเคมา โอเคนะวันนี้เราอยู่กับตำรวจอะไรนะครับนี่คุณออกคลิปเลยนะเนี่ยเป็นคนดังเลย
อย่างนั้นเลยเหรออันนี้คือสดหรือเปล่าอ่ะ
ครับคุณ สดแบบว่าแบบด้นสดเลยไม่มีสคริปต์เลยเราจะไปโดนตีนกันวันเนี้ย
จริงป่ะอันนี้คือสดเลยเหรอ
จริง จริงเลยสดเลยคือ officer อะไรครับแนะนำตัวหน่อยเผื่อเขาแบบคนแบบอยากจีบคุณอะไรเงี้ย เผื่อมีผู้หญิงมาดูคลิปเงี้ย
อ๋อ ผมอีริคคอโซครับ
อีริคคอโซนะครับผมก็นะครับเรียกไอ้มืดก็ได้นะครับเพราะว่าแบบคือวันเนี้ยเรียกว่าแบบสนิทกันนะครับคือสดๆเลยวันนี้เราจะไป
ใช่ครับ
patrol ตรงไหนกันครับ
เออเราจะไปโซนใต้ครับเราไปเจอโดนตีนกัน
ก็คือโซนเนี้ยเขาลือกันว่าของมันแรงนี่จริงไหมฮะ
เออแรงมากครับแรงมากฟอรัมไดครับเป็นจุดที่ตำรวจโดนส้นตีนเยอะที่สุดแล้วครับ
<laughs> เนี่ยครับทักทายเดี๋ยวไอ้มืดพวกมึงอ่ะเอากับกูหน่อยป่ะพวกมึงสี่ตัว
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวได้ยินนะครับมันได้ยิน
อ๋อ
กระจกระเบิดกระจกระเบิดอยู่ครับผมว่าเราโดนส้นตีน
โอเคถือว่าทักทายประชาชนหน่อยครับโอเคแล้วมีโซนไหนอีกครับข้างหน้านี่เฮ้ยเหมือนเห็นอยู่ครับสองสามคนอ่ะไอ้พวกเวน
เออ จริงอยากจะไปทักทายคนแถวโอบล็อกใหม่ไหม ถ้ามีคนอ่ะนะ
ได้ เอาไปทักทายหน่อยครับคือเราต้องเห็นว่าช่วงนี้เราผูกมิตรกับประชาชนใช่ไหมครับมีพวก
ใช่ใช่ครับ
มีกองงานที่แบบว่าเข้ามาทำอีเวนต์เรื่องนี้อยู่โอเคไปใครคือดูคลิปนี้นะครับก็มึงจะเข้าตำรวจก็มึงเตรียมตัวโดนอุ้มนะครับคือช่วงนี้เขาเล็งตำรวจกันนะ
ผูกมิตร คุณอยากจะลงไปแบบว่าไป
ผูกมิตรอ่ะนะได้
ทักทาย fire department หน่อยไหม fire department เนี่ย
ผมอยากเจอแบบว่าไอ้พวกดับเพลิงพอดีนะครับ
คนเยอะนะครับเยอะกว่าเราด้วยซ้ำเนี่ย
ไอ้ดับเพลิงอ่ะนะ
ใช่ครับใช่วันหนึ่งนี่เขาอยู่กันประมาณ7-8 คน
แต่ว่าแบบวันๆมันไม่ทำอะไรใช่ไหมครับพวกนี้มันอู้งานใช่ไหมครับ
อ่านี่ครับนี่เห็นรถมาแต่ไกลเลย
นี่ อันนี้ใครคุมอ่ะครับอเล็กซิสคุมหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นสุชาติครับสุชาติวัดทอง
อ๋อสุชาติเหรอครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมทักทายสักหน่อยครับโอเคผมปลดเข็มขัดก่อนโอเคมาครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับพอดีว่า มันมีไฟไหม้อะครับไฟแช็กผมไหม้อะครับ คือผมจุดบุหรี่แล้วไฟมันลุกขึ้นมาครับตรงไฟแช็กอะครับคือผมต้องทำไงอะครับคือกูจัดเต็มระบบเลย
ครับคนนี้เป็นหัวหน้า
อ๋อสวัสดีครับตะเบะครับตะเบะผบครับ
นี่คนนี้ครับคนนี้ครับคนนี้ คน
ว่า
คนนู้นครับคนนู้นน่ะ
นี้ครับ คนนี้ครับคนนี้
กัปตันอยู่นู่นนะครับ
คือเขาลือกันว่าพวกคุณอู้งานนี่คือเรื่องจริงไหมครับอันนี้คือแบบผมเป็นกรมตรวจสอบอะครับ
โอ้กรมตรวจสอบ
ใช่ครับผมเป็นกรมใหม่แบบว่า
ถ้าคุณเห็นรถดับเพลิงเนี่ยแปลว่า
เดี๋ยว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 ไม่ต้องพูด
อู้งานหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดทุกคนก็เห็นกับตาหมด
ก็คือว่าพวกคุณอู้จริงหรือเปล่าครับตกลง
หาอะไรมาอู้ครับถามหน่อย
อ๋อก็คือไม่อู้ใช่ไหมครับแล้วนี่คือพอจะแบบว่าแนะนำสำหรับคนที่อยากเข้าหน่วยงานดับเพลิงได้ไหมครับแบบว่าไฟ Fire Department เนี่ยว่าแบบ
นี่คุณกำลังออกสื่อช่องดังมากเลยครับนี่
ใช่ใช่คุณออกสื่อเนี่ยคือ
แต่ผมไม่เห็นกล้องเลยนะ
เอางี้ครับคือเราเนี่ยคุณสามารถแนะนำได้ไหมครับว่าเผื่อใครอยากจะเข้าหน่วยงานประชาชนสนใจเนี่ยคือแนะนำหน่อยครับ
อ๋อแนะนำได้ใช่ไหมอ่ะ
ว่าเกี่ยวกับไง
ขอเห็นหน้าชัดๆนะขอเห็นหน้า
โอเคโอเคโอเคเอาเห็นหน้าครับเห็นหน้าชัดๆ อันนี้
ครับผมกัปตันทูสุชาติวาทองนะครับเป็น commander
โอเคครับขอบคุณครับจบข่าวครับโอเคไปครับเรียบร้อยครับไปครับโอเคครับผม
โอเคครับโอเคครับ เอาจะว่าไงไหมครับเนี่ย
เหลือเต็มระบบครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณมากครับผมสำหรับ Fire Department ครับผม
ลงใจมาลงใจมาลงใจมา
เต็มขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ <laughs> โอเคครับวันนี้น่าจะโดนส้นตีนหลายหลายเจ้าแล้วเฉพาะไอ้แก๊งดำนี่ก็5คนแล้วแล้วก็ไอ้ดับเพลิงอีก3คนนะโอเคเดี๋ยวยังมีใครอีกครับที่ผมต้องไปทักทายเฮ้ยแถวโมเทลเขาบอกว่าคนชุมหรือเปล่าแถวนั้น
เดี๋ยวเอารู้สึกเหมือนเรามีขบวนตามหลังแล้วครับเนี่ย
<laughs> รถขบวนเสด็จครับขบวนเสด็จมา
อ่า <laughs> เฮ้ยเหมือนร้านเขาจะปิดอยู่อะครับใช่ตอนนี้
ไอ้นี่มันจะเล่นนะครับผมไอไฟ LED ด้านหลังนะทุกคนครับก็ดูครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับดูไว้แล้วครับ
พฤติกรรมเฉาโฉครับพฤติกรรมเฉาโฉครับผมออกสื่อ ครับผมก็พาเฮียยกกลมเลยครับยกเซิร์ฟเลยวันนี้ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะเป็นการแสดงนะครับคือมัน acting นะครับเรารู้จักกันก็คือดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับก็มีพวกผมนะครับเลื้อนๆกันเองนะพอจริงๆนี่คือเล่นจริงไม่มีนะใช่ไหมคุณเจแจ็ค
จริงๆนี่คือเลี้ยงหนักกว่าเดิมนะครับ
เลื้อนหนักกว่าเดิมครับผมตามนั้นนะครับเต็มระบบ อะไรครับฮัลโหลคุณสุชาติครับคุณอะไรเนี่ยคุณโอ้โห
เขาปาดหน้าเราแล้วครับ
เอ้ยคุณอะไรเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> เฮ้ยคุณทำร้ายสื่อเนี่ยคุณเข้าข่ายเนี่ยใช่ไหม
คุณไปที่โมเทลดีกว่านะเป็นโมเทลยอดฮิตแบบประจำเมืองของเราเลยนะที่แบบว่ามีการบริการที่ดีมาก
โอเคโมเทล อันนี้คืออะไรครับอุ้ย
นี่คือเป็น
สาว
อพาร์ตเมนต์คอนโดที่เป็นขะเป็นให้เช่าเหรอครับใช่
อ๋อคือมันก็ดูแบบว่าซอมซ่อนะครับแบบไม่ได้ดูหรูแต่แบบคนเยอะอะครับ
ใช่ครับ
พี่สาวครับฮัลโหลสวัสดีครับคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เออพี่สาวเป็นพี่สาวทำอะไรอยู่ครับ มีแฟนยังครับเนี่ย
อุ๊ยถามกันตรงไปนะเนี่ย
พอดีแบบว่าผมโสดจัดเลยก็แบบว่าหามาเดินควงกับผมไหมครับเดินใกล้ๆผมดีกว่ามาเดี๋ยว
คุณก็พูดตรงเกินไป
ครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแก้มค่ะ
เห็นแบบแรกถูกสเปคเลย พอดีแบบว่า ผมเพิ่งย้ายมาอยู่เมืองนี้ครับคือ จะพูดตรงๆก็คือแบบ มีแฟนหรือยังอะครับ
ยังค่ะ
ไม่ต้องเขินนะครับผมก็ครั้งแรกเหมือนกันเอ้ยพี่ชายครับสวัสดีครับพี่ก็ดูหล่อไม่เบานะครับ
งั้น ขอตัวก่อนนะคะพอดีต้อง
ครับครับผม
ครับ
ไปคุยกับคุณ
โอเค
ได้
ลูก
ครับผม
เลยครับ
ผมต้องคุยกับเขานะผมขอตัวก่อนนะ
ขอเงินหน่อยได้ไหมครับคือผมหิวข้าวมากเลยอะสัก
ตอนนี้ไม่สะดวกนะครับ
โอ้โหสักหน่อยเถอะครับให้ผมขอหน่อยได้ไหมครับ
ผมว่าเขากำลังจริงจังอยู่นะครับ คนจีนมีร้านขายของด้วยตรงนี้มีจริงๆเหมือนจะมีให้เล่นเป็นโต๊ะสนุกด้วยนะคุณจะไปดูหน่อยไหม
<laughs> ไอ้คือมันมีพวกเจ้าถิ่นไหมครับถ้ามีก็คือผมก็ไม่พลาดอ่ะ
อ่าใช่ครับมี
โอเคได้ครับได้ครับคือมีอะไรอะโปรเทคผมอยู่ห่างๆด้วยครับแล้วก็แบบว่า <laughs> บอกผมว่าเออผมเป็นคนสติไม่ดีก็ได้ครับเขา
อ่าได้ได้
<laughs> ไปชาร์จผมได้ เอ้ย
หรือ
เอ้
อะไรอะ
ยเฮ้ยคันมือคันตีนว่ะอยากเตะปากคนว่ะ เอ้ยคันมือคันตีนว่ะอยากเตะปากคนเอ้ยตำรวจก็ไม่น่าจะมายุ่งนะแถวนี้เนี่ย เอ้ย สักหน่อยละมั้ง
เจ้าหน้าที่อันนี้ข่มขู่วะเนี่ยเจ้าหน้าที่
อ่าไม่ครับผมนี่เมื่อกี้คุยพูดลอยๆครับผมมันมีวิทยุมาเสียงวิทยุไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ได้ได้ได้พอเข้าใจได้
โอเคครับ เนี่ยครับผมคือผมถามหน่อยครับละแวกเนี่ยเขาบอกว่ามันมีแบบว่าอาชญากรรมบ่อยนี่เรื่องจริงไหมครับ
ไม่จริงครับข่าวลือครับ
อันนี้คือคุณเป็นคนในพื้นที่เลยก็คือยืนยันอีกเสียงเลยไม่มีแน่นอน
ใช่ แน่นอน
แน่นอนครับผมแล้วเขาบอกมีบ่อนสนุกนี่เรื่องจริงไหมครับ
ไม่จริงครับ
ไม่
มีแต่ที่แทงสนุกสนุกครับไม่เป็นบ่อน
ใช่เหรอครับ เอางี้เอางี้มีอะไรแนะนำก่อนถ้าสมมุติว่ามีคนใหม่แบบว่าอยากจะเข้ามาในเมืองเนี่ยแล้วละแวกเนี่ยคืออยากจะแนะนำยังไงว่าจุดขายของละแวกเนี่ยคือยังไง
ว่าจะ อ๋อ ตรงนี้มีหม่าล่ากับขนมปังเยาวราช
<laughs> อ่า
กินได้
เป็นแบบว่า
สาวสวยเสิร์ฟ
อ๋อตรงนี้อะนะผมเห็นคนแบบอยู่กันเยอะนะครับคือก็บอกเลยออกกล้องเลยก็คือว่ามากัน
ใช่
อ่า
ได้นะย่านคนจีนนะครับ
ปังแน่นอนครับตรงนี้
ใช่ตรงนี้มาได้อร่อยขายดีขายหมดทุกวัน
อืม อืมเนี่ยหลังรถติดนะครับแบบติดคิวรถติดก็มาตรงนี้ก่อนแล้วคือค่อยเข้าไปในเมืองได้เนี่ยตรงชานเมืองก่อนได้โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ได้ได้ สนุกเลยนะสนุกเลยนะเพิ่งเปิดใหม่
มากเลยนะครับ ไปไปอ่ะไปไปอ่ะ
ได้ครับผมได้
โฆษณาด้วย
อ่ะไปข้างบนหน่อยไป
พอดีว่าอยากเตะปากคนครับไม่อยากแทงสนุกครับแต่อยากแทงคนแทนตอนนี้โอเคโอเครีบไปเดี๋ยวมันจะกระทืบผมนะครับผม
อ่าดีๆครับดีผมก็คิดอย่างนั้นเมื่อกี้มันผมเห็นมีคนอาจจะคุยกับเขาแบบเออเบอร์
<laughs> ก็คือคุณหมอครับก็คือเวลามีคนบาดเจ็บเนี่ยครับคือช่วยบอกหน่อยครับคือมาที่นี่ได้นอนได้แน่นอนใช่ไหมครับดูแล24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับแล้วมีหมอแบบ
ถ้าตอนไม่มีหมอก็มี local ครับ
มีโอเคครับแล้วก็คือระบบการรักษาที่นี่คือรวดเร็วแล้วก็ดีหรือเปล่าครับเห็นเขาลือกันว่าหมอทำคนตาย
อ๋อ รวดเร็วทันใจเป๊ะครับ
เป๊ะนี่คือรอดแน่นอน
ตายครับ
ไม่รอดครับ
โอเค
ให้ตายคามือทุกคนเลย
ใช่ คือผมก็ไม่ชอบครับเดินไปเดินมาใส่เสื้อขาวคือแบบถ้าอยู่ใกล้ๆผมเตะปากให้จริงๆครับคือทำเป็นมองเหลือบๆเนี่ยคือแบบว่า
จริงครับ
ใช่ครับจะมองทำไมอะครับ
ผมเห็นด้วยครับคนนี้แหละ
คือคุณจะมองทำไมอะครับผมหมายถึงว่าคุณอิลิกครับคุณจะมองทำไมเนี่ยอ๋อ
อ๋อผมแค่มองตามงานเฉยๆครับใช่ใช่
อ๋อโอเคครับผมครับ ผมก็เขาบอกว่าผมไม่ค่อยเต็มอะครับแต่ว่าผมอยากจะให้ขายหน่อยครับเผื่อคนใหม่ๆมาเนี่ยเขาแบบว่าเอ้ยสนใจแบบว่าเอ้ยอยากเป็นหมออะไรมีสมัครไหมครับเนี่ยรับสมัครหมอ
ให้สังคมอะครับ
อ่า
อะไรเงี้ย
รับอยู่ค่ะ
อืมแล้วคุณหมอนี่คือรับแบบว่าหนุ่มโสดไปดูแลไหมครับหรือว่ายังไงตอนนี้
อ่า <laughs> ไม่รู้ค่ะ
โอเคนะครับคือถ้ารับเนี่ยติดต่อผมมาได้นะครับผมยืนอยู่แบบว่าตามกองขยะนะครับผม <laughs> ก็คือติดต่อผมได้ทุกเวลานะครับลองหาผมดูนะครับ โอเคอันนี้คือเก็บตกนะครับผมอันนี้โอเคฮัลโหลครับ คือแบบพอดีว่า คุณตำรวจครับคือผมอยากแบบว่าอยากเป็นตำรวจนะครับผมต้องทำไงบ้างครับคือช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม
ต้องเข้าครับไปไหนก็ไป
คือแบบว่าบางทีนะครับคือถ้าไม่ติดอยู่ในสถานีผมอยากจะกระโดดถีบปากคนนะครับแต่ว่าคือมันอยู่ในสถานีเนี่ยบางทีเราก็ต้องให้เกียรติสำนักงานกันหน่อยใช่ไหมครับโอเคผมหมายถึงว่าคุณตำรวจคนนี้อะครับคือต้องให้เกียรติกันหน่อยใช่ไหมครับโอเคครับ
ครับ
คือไปไหนก็ไปอะครับคือไอ้แฮมเบอร์ไอเดนสันนะครับอยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ตาย
ไอ้เฮียแม่งรู้จักกูอีกแล้วไปไหนก็กูเบื่อว่ะมีแต่คนจำได้นะครับผมไอ้เฮียมีแต่คนจำได้นะครับเบื่อใจไอ้เฮียกูปิดคลิปละก็ไอ้พวกนี้มันรู้จักนะครับคือแบบมันไม่สนุกแล้วครับผมมันรู้จักแล้วครับผมโอเคนะก็ฝากไว้นะครับผมเนี่ยนะตำรวจเนี่ยกรมดีนะครับผมนะเข้าอะไรนะสวัสดิการอะไรนะสวัสดิการปืนฟรี
ไปไหนก็ไป น้ำเข้าท้องน้องได้เรียนอะนะ
น้ำเข้าท้องน้องได้เรียนนะมาสมัครโอเคฝากไว้โอ้ยเฮีย นักเลง